เอ่อ งั้นเราไม่ต้องมาเล่นเกมกันละ เข้าเรื่องเลยดีกว่าไหม
Fair enough.
เออ โอเค แฟร์ดี แฟร์ดี เทดา
What's better
เป็นไง
than a devil you don't know?
ปีศาจอย่างเจ้าที่เจ้าเห็นอยู่เบื้องหน้าเนี่ยทำให้เจ้ารู้สึกถึง ใครไหมเอ่ย
A devil you do.
อืม แล้วพวกปีศาจจะทำยังไงกับเจ้าบ้างกันเนาะ
Am I a friend?
เอ๊ะข้าเป็นเพื่อนเจ้าไหมหรือว่าจริงๆแล้วข้าแค่มาพูดคุยโน้มน้าวเจ้า
Potentially. An adversary? Conceivably. But a savior?
เพียงแต่ว่า
That's for certain.
เจ้าล่ะจะตอบยังไง เชี่ยแม่งกูไม่กล้าเล่นมุกเลย กูแค่มาหยิบของจะหาตังค์แล้วทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะ ก็เจ้าของบ้านมาไงครับพี่ <laughs> พี่ไปหยิบของเขาก็มาเดินมาถามพี่สิ กูปวดหัวเลย แล้วทำไมเจ้าถึงช่วยข้าล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่า
Because my compassion is boundless.
ช่วยเจ้าก็ดีกว่าไม่
I stride among the needy, giving comfort where I can.
ช่วยไง มาลองคิดดูสิ ว่าเจ้ากำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่ไม่ใช่หรือไงความสะดวก
And you're in
สบายความพึงพอใจ
dire
คุณเนี่ยบ้าไปแล้วมั้ง ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณเนี่ยจะยอมทำสัญญากับคนที่เป็นปีศาจอย่างนั้นน่ะ กูกูเล่นคำบ้าง อ้าว แล้วความบ้าเนี่
madness,
ย
but a denial of reality.
มันอยู่ในกับโลกความเป็นจริงได้ไหมล่ะ แล้วมันใช้กันได้ไหม
Still, I've a feeling you'll change your mind
ข้อเท็จ จริงก็คือ ผมยังรู้สึกได้เลยนะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนใจ
before it's changed for you.
หรือจะให้ผมรอเปลี่ยนใจก่อนล่ะ
Try to cure yourself. Shop around.
หาทางรักษาตัวเองไปเลยเอาไป
Beg, borrow, and steal.
เออหาใครสักคนไปขอร้องให้
Exhaust every possibility until none are left.
เขาช่วย ขอยืมขโมย
All down to the very marrow of despair.
เมื่อถึง ตอนนั้นแหละ
That's when you'll come knocking on my door.
ข้าก็จะมา โผล่อยู่เบื้องหน้าประตูของ เจ้า อ๋อ
Hope.
<laughs> แม่คารมคมคายข้าใช้ได้
<laughs>
ใช่ปะ
Such a tea. Shop around.
หาทางรักษาตัวเองไปเลยเอาไป
Beg, borrow, and steal.
เออ หาใครสักคนไปขอร้องให้
Exhaust every possibility until none
เขาช่วยขอยืมขโมย
are left.
คืออย่างนี้ครับ เมื่อกี้เขาหลุดคำหนึ่งออกมานะครับ นั่นก็คือขโมย อ๋อ ก็คือว่าเป็นเพราะว่าผมขี้ขโมยใช่ไหม แล้วกูหยิบของนั่นนู่นนี่ไปเรื่อยๆ แล้วพอมันครบโควต้าในเกม ปีศาจตัวนี้ก็เลยโผล่ออกมาในฐานะปีศาจแห่งความโลภใช่ไหมครับ ก็ไม่น่าแปลกใจนะ พอว้ามาที่นี่แล้วเห็นแต่ของมีค่าหรือมีอาหารนะครับ เพราะปีศาจมันก็คงประเมินว่ามึงอ่ะเป็นคนละโมบนะครับนะ ดังนั้นแล้วก็เลยโชว์ถึงความละโมบให้เห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือโต๊ะกินข้าวนะครับนะ อันนี้คุณผู้ชมครับอ่าบาปเจ็ดประการเนาะคุณผู้ชมครับ ก็คือเรื่องของความตะกละนะครับ ก็คือ greedy นั่นแหละ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเดียว หมายถึงอาหารด้วยนะครับ คนที่กินอย่างมูมมามหรือคนที่กินเยอะๆ เหมือนผวนกูนี่แหละ <laughs> กูไม่เถียงนะครับ ก็กูนิสัยเหมือน dwarf ไง เออ ไม่น่าแปลกใจนะครับ แล้วคนแคระก็จะมีนิสัยแบบประมาณนี้แหละ ก็คือชอบของมีค่าชอบอัญมณีนะครับนะ ถูกไหม งั้นพาผมกลับไปก่อนเถอะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ขอไม่ได้เจอกับแกเลยนะกันนะ เออ
By all means,
นั่นก็ แปลว่า
bite the hand that feeds you,
ดูเหมือนว่าคุณได้เลือกชะตา
while you still have teeth.
กรรมแล้วสินะเนี่ยทั้งๆที่อุตส่าห์เอามาประเคนถึงหน้าคุณขนาดนี้นะ
All those pretty little symptoms,
เป็นคนอะไรอย่างนี้กันเนาะ
sundering skin, Dissolving guts they haven't manifested yet,
เฮ้ย เป็นแค่มนุษย์ที่ มีความกล้าอย่าง เดียวมันคงไม่พอหรอกนะครับนะ
have they? One might say
ก็โอเค
you're a paragon of luck.
ดูเหมือนว่าคุณคงต้องใช้โชคเยอะเลยแหละ
I'll be there when it runs out.
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าคุณหมดโชคซะแล้วล่ะ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้นะครับว่าถ้าผมพูดดีๆกับเขาเขาอาจจะมาเป็นนักผจญภัยอีกคนหนึ่งกับผมก็ได้นะครับนะ เหมือนเซบาสเตียนในพ่อบ้าน The Black Butler อะไรอย่างนั้นนะครับนะ ไม่รู้นะ ผมไม่รู้อะไรเลย ตอนนี้คือกูไม่รู้อะไรแล้วอ่ะคุณผู้ชมครับ คือกูไป trigger event ได้ยังไง กูไปเก็บของขโมยเข้ามา หรือกูแค่เดินมาตรงนี้แล้วกูเจออีเวนต์ ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย อ้าวมีคนโดนจับอยู่นี่หว่าคุณผู้ชมครับ เวรกรรมครับ
Untie me!
เอ้ย เอ้ย แก้มัดผมหน่อย แก้มัดผมหน่อย ก็บอกให้แก้มัดโว้ย
Loose!
ลองถามเล่นๆดูไหมอะ <laughs> พี่อย่าไปกวนตีนเขามากนะครับนะเฮ้ย เวียนหัว
Bugger Kumara.
เวียนหัว เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นถึงโดนจับอะ เอ
Really?
อ มันก็เป็นความผิดของผมเองแหละครับนะ
I should have dropped my pack and outrun those
คือตัวของผมเนี่ยทำของตกเอาไว้
bastards.
แล้วก็โดนไอ้พวกนั้นอะมาไล่จับในท้ายที่สุด
Alas. Take my pack, if you can find it.
แล้วพวกมันก็เอาผมมามัดอยู่ในนี้
The only reason those goblins caught me was its weight.
พวกกอบบินเนี่ย ก็มาไล่ตามจับผมอีกทีนึงอะ นั่นแหละ
I'll travel light.
ช่างมันเถอะนะครับนะ
Deep gnomes aren't restricted to the Underdark, you know.
ยังไงอะ Deep Gnome ก็ คือว่า gnome ที่อาศัยอยู่ใต้ดินอย่าง ข้าเนี่ยก็
I've lived in Baldur's Gate for years.
อยู่เพียงแค่เธอ Underdark เอาเป็น quest เกี่ยวเนื่องกันเฉยๆครับ
I'm in search of a friend.
ข้าน่ะกำลัง
I fear he's in trouble.
มาตามหา ถ้าเกิดว่าเป็น
See this?
ไปได้ข้าอยากจะหาหมอนั่นน่ะ
I gave it to him years ago before I left home.
ถ้า หากว่าเจอในอันตรายอะไรเนี่ย เอาจริงๆอ่ะคุณดูถูกความสามารถของผมมากเกินไปแล้วนะครับนะ เราก็แค่ warp ไปในแคมป์ตรงนี้ แล้วเราก็เอาของมาวางกองเอาไว้นะครับ แล้วพี่เอาเป็นเรื่องอะไรนะครับ ที่ต้องเอามากองรวมกันนะครับนะ เดี๋ยวก็ระเบิดอีกหรอกครับนะ เนี่ยคือความรู้สึกเหมือนผมดูในหนังเรื่อง Jumper นะครับ หนังเก่าแล้วนะคุณผู้ชมครับ มันจะเป็นแบบนี้แหละก็คือพระเอกอ่ะมีความสามารถก็คือเป็น jumper นะครับนะ หรือก็คือ teleport นั่นแหละ ทีนี้เนี่ยตัวเขาเองนะครับนะก็คือ เออพอได้ความสามารถนี้เขาก็เข้ามาในธนาคารนะครับ แล้วเขาก็ทำแบบนี้แหละครับนะ แค่นั้นแหละครับเขาก็สามารถเอาของออกไปได้เยอะแยะเลยนะครับนะ แน่นอนนะครับว่าเนื้อเรื่องมันก็เขียนมาดีว่าอ้อคำถามคือแล้วคิดว่าคุณเป็น jumper คนเดียวเหรอครับ ที่ทำแบบนี้มันเลยเกิดหน่วยก่อตั้งที่แบบว่าคอยทำหน้าที่ปราบปรามพวกคนที่ใช้พลัง jumper นะครับโดยผิดกฎหมายหรือว่าเป็น jumper อยู่แล้วเขาก็ล่านั่นแหละครับนะ อะไรเถือกนั้นนะครับนะ อืมเอาวางดีๆนะลูกพ่ออย่าทำแตกนั่นน่ะ
Me!
ข้าเหรอ อ่า รู้สึกดีเป็นบ้าเลย
Never been better.
สาวฮอตก็ต้องอย่างนี้นะครับนะ แกนี่เองอ่ะ
From the Nautiloid.
เอ้ยที่เจอ ในตอนที่อยู่ในยาลำนั้นน่ะ
Please tell me I found you before those so-called
อ่า เราไม่เคยเจอนะครับนะคุณผู้ชมครับ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถามแรกคำคำถามแรกก่อนแล้วกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ถึงไปมีเรื่องกันกับข้างบนนั้นได้อ่ะ
To ask.
เออ ถามดีนี่
Lately, I've gotten used to being called devil.
คือประมาณว่าตัวข้าเองเนี่ยถูกเรียก ว่าปีศาจทันทีแล้วอ่ะ
No follow-up questions.
พวกมันก็โผล่มาขวางหน้าข้าที่ข้ายังไม่ได้เอะปากพูดอะไร
The truth is, well, it's a long story,
เลยแล้วก็เป็น เรื่องจริงนะโอเค
and I'll tell it, but
เรื่องมันยาว แต่โอ๊ย
A great heat roars through you,
แน่นอน นะครับว่าพลังของเจ้าหนอนที่อยู่ในหัวเนี่ยมันสามารถติดต่อ
her heat, fiery as the hells.
กับผู้หญิงจากนรกคนนี้ได้นะครับนะ
Then you're lost in visions of demonic armies as you tear through a landscape of fire and blood.
ทันใดนั้นเนี่ยคุณก็ได้เห็น ภาพจากกอง ปีศาจแล้วก็การ นองเลือดอยู่ในสนามรบครั้งนั้น
The Blood War. You saw it from above as the Nautiloid passed through Avernus.
สงครามในครั้งนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าเห็นเลยว่า แม้จะผ่านมาเป็นเวลา นานแล้วแต่ผู้หญิง
This woman was on the front line.
คนเนี้ยก็คือเป็นหนึ่งในผู้ที่รอดชีวิตจากแนวหน้านั้นมา